คุณผู้ชมไปดูเรื่องน้ำกันบ้างตอนนี้ก็มีหลาย ๆ พื้นที่นะที่เจอเกี่ยวกับฝนตกแล้วก็น้ำท่วม
อืมเขารอการระบายค่ะ
ที่ชลบุรีคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่าชาวบ้านเนี่ยรอหน่วยงานกันไม่ไหวแล้วนะคะเมื่อรอไม่ไหวน้ำเข้ามาทำยังไงใช้มือเปล่าเนี่ยแหละค่ะไปลอกเอาดินเอาหญ้าที่ไปอุดตามท่อระบายน้ำอยู่ริมถนนออกนะคะเพื่อให้น้ำฝนเนี่ยไหลลงท่อได้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุค่ะ
เออ
สภาพผิวจราจรถนนสาย 344 ฝั่งขาเข้าบ้านบึงนะคะในช่วงของใกล้บ้านหนองคุกหนองไก่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีน้ำท่วมขังผิวจราจรก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ลื่นไถลเสียการทรงตัวบางคันเนี่ยเหินข้ามเกาะกลางนะหากว่าคนที่ไม่ได้เคยใช้เส้นทางหรือว่าใช้เส้นทางนี้ไม่ได้ชินทางมากนักและขับมาด้วยความเร็วไปเจอน้ำผิวท่วมผิวจราจรก็จะเกิดเหตุอุบัติเหตุอยู่เป็นประจำ คุณยอดรักปุ่มคำน้อยคนนี้เนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านลาบอยู่ริมถนนบริเวณนั้นเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าที่เขาจะต้องออกมาช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเวลามีฝนตกลงมาเนี่ยจะต้องไปช่วยอยู่เป็นประจำเลยเพราะว่าน้ำมักจะท่วมขังผิวถนนไปไหลลงท่อระบายน้ำแล้วน้ำเนี่ยมันไม่ไหลลงไปถ้ารถขับขี่มาด้วยความเร็วนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ทรงตัวไม่อยู่แน่ๆบางคันเนี่ยตกข้างทางแล้วก็อีกไม่น้อยนะคะขับข้ามเกาะกลางถนนเลยเพราะว่ารถเวลาเจอน้ำเนี่ยมันจะเหิน
ค่ะ โอ้ค่ะ อ้อ
แล้วก็พวงมาลัยก็จะบังคับไม่ได้ก็จะข้ามแบบนี้แหละค่ะแล้วก็กลัวนะคะว่าถ้ายังตัวเองเห็นและยังทิ้งไว้แบบนั้นนะเกิดอุบัติเหตุแน่ๆหลายครั้งที่แจ้งไปที่หน่วยงานให้มาทำป้ายแจ้งเตือนหรือไม่ก็อยากที่จะให้มาตรวจสอบเวลาฝนตกเนี่ยให้มาแก้ไข
ค่ะ
ก็ไม่ได้มาเป็นประจำเพราะก็ไม่รู้ไงว่าฝนจะตกตอนไหนตนเองก็รอไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าถ้าฝนตกลงมาแล้วเกิดอุบัติเหตุก็ไม่รู้ว่ารถเนี่ยมันจะพุ่งเข้าไปชนร้านตัวเองหรือเปล่า
ค่ะ อ๋อแต่ร้านเขายังอยู่ใช่ไหม
ตอนนี้ยังอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเขาไม่ทำอะไรเลยหน่วยงานไม่ทำอะไรเลยก็ไม่แน่ไงอุบัติเหตุมันจะพุ่งเข้าร้านหรือเปล่าก็เลยอย่างที่เห็นแล้วค่ะมือเปล่าก็ได้ช่วยกันนะคะขุดเอาเศษดินเศษหญ้าเศษหินออกเพื่อให้น้ำไหล
อ๋อค่ะๆ เออเขาอยู่ริมถนนด้วยอะนะ อืมค่ะ
ไปดูที่ยโสธรกันหน่อยคุณผู้ชมปริมาณน้ำในลำน้ำในช่วงที่ไหลผ่านพื้นที่อำเภอยโสธรนะคะมวลน้ำจากพื้นที่อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะปริมาณน้ำตอนนี้เริ่มสูงขึ้นกันอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งไหลบ่าเข้ามาท่วมนาข้าวของชาวบ้านแล้วก็ขยายวงกว้างนะคะไปท่วมนาข้าวบ้านม่วงอ่อนตำบลดู่ทุ่งและบ้านใหม่ชุมพรที่ตำบลเดิดอำเภอเมืองยโสธรส่งผลให้ข้าวค่ะจมน้ำนะคะข้าวตอนนี้ก็กำลังออกรวงรอการเก็บเกี่ยวส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวนาปรังที่พี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะเขาปลูกกันเอาไว้ในรอบ2ก็จมน้ำลึกกว่า1เมตรและที่สำคัญตอนนี้ยังมีปริมาณน้ำที่จ่อที่จะไหลเข้ามาท่วมอีกนะคะ ช่วงรอยต่อระหว่างบ้านม่วงอ่อนไปบ้านโพที่ตำบลนางามอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ในส่วนของเขื่อนยโสธรพนมไพรค่ะซึ่งก็เป็นเขื่อนที่กั้นแม่น้ำชีตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรตอนนี้ก็มีการเพิ่มการระบายน้ำสูงขึ้นนะคะเพื่อระบายน้ำออกรอที่จะรับมวลน้ำจากทางเหนือนะคะตอนนี้เปิดประตูระบายน้ำทั้งหมดไปแล้ว8บานค่ะแล้วก็คอยจัดเจ้าหน้าที่นะคะเฝ้าระวังดูสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงหากว่าปริมาณน้ำเพิ่มมากขึ้นจะได้มีการแจ้งพี่น้องประชาชนที่อยู่ท้ายเขื่อน ส่วนที่อุทัยธานีสถานการณ์ฝนฟ้าที่ตกลงมาหลายชั่วโมงนะคะก็ทำให้มีน้ำท่วมสูงประมาณ 40-50 เซนติเมตรทั่วบริเวณใจกลางย่านเศรษฐกิจของเขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีเนื่องจากว่าเหมือนชลบุรีเลย
ค่ะ
ก็จะมีเจ้าพวกขยะเนี่ยแหละค่ะไหลไปรวมกันบริเวณช่องท่อระบายน้ำ เวลาขยะไปกองกันอยู่ที่นั่นทำไม
มันน้ำมันก็ไปไม่ได้สิ
ไปไม่ได้ลงไม่ได้ก็แบบนี้แหละค่ะก็เดือดร้อนนะคะทางด้านนายกเทศมนตรีเมืองอุทัยธานีจำเป็นที่จะต้องสั่งการให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำเครื่องสูบน้ำนะคะไปติดตั้งเร่งระบายน้ำในช่วงที่น้ำเอ่อล้นเพื่อที่จะให้สถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วเพราะว่าเป็นเขตพื้นที่เศรษฐกิจ
อืม
แม้ว่าตอนนี้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน้ำแห้งแล้วนะคะทิ้งเอาไว้อะไรคราบดินโคลนชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาล้างทำความสะอาดแล้วค่ะเพื่อที่จะคืนพื้นผิวจราจรให้กับพี่น้องประชาชน
ค่ะ